อ่ะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
มันคืออะไรออมเล็ตออมเล็ตถืออะไรอยู่อ่ะ
นี่ค่ะ
มันคืออะไรคะ ไม่รู้เหรอเออเอ้ยโอ้ เฮ้ย เอาให้โอดูดิ
ไหนอะโอดูสิ
ให้โอดูสิ
เฮ้ยนี่มันลูกโป่งวิทยาศาสตร์นี่
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์คืออะไรอะครับ แกะได้ไหมน่ะ ให้โอเจาะให้สิ คือลูกโป่งวิทยาศาสตร์เหรอเฮ้ยออกมาแล้วน่ะสีส้มๆอ่ะ บีบออกไหม ให้บีบออกมาดิ อุ้ยบีบไม่ออกอ่ะแปลว่ามันต้องเจาะอีกหาไม้แหลมๆมาดีกว่า
ไหนนี่มาบีบ
มันเล็กมันอันนี้มันใหญ่ไป
ได้
มันบีบได้แต่รูมันเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เงือเข้าแล้วโอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วบีบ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 
มานี่มานี่
อ่าใครจะเป่าคนแรก
ออมเล็ต
อ่าต้องแต่งหัวดีๆก่อนนะ
มันต้อง
แต่งหัวดีๆก่อนม้วนหัวดีๆก่อน
มันต้องเอาปากออกเหรอ
ซะแน่นเลย
มาอยากเป่าอ่ะ
ต้องอม
มา เอาด้วยต้องเป่าก่อน
ไม่ไม่ไม่เป่าได้คนเดียวลูกมันมันใช้ด้วยกันไม่ได้มันเป็นปากออกมาไว้ตรงหัวหน่อยลูกดันให้มันออกมาตรงหัวหน่อย นี่ต้องดันมาตรงปลายๆหน่อย อ่ะ
นะหาหาหลอดมา
อ่ะอ่ะเป่าเป่า เป่าเบาๆนะเป่าแรงมันแตกเลยนะ เออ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 
จับนะ แหละนะ
แสบตาเหรอเฮ้ยโอ้ย โอ้ยไปหาหมอไปเลยพ่อเอ็มแกล้งเล่นพ่อเอ็มแกล้งเล่น
เอาไปเลย
เดี๋ยวพ่อเอ็มเป่าบ้างเดี๋ยวพ่อเอ็มเป่าเดี๋ยวพ่อเอ็มเป่า คนอื่นเป่า
เอาให้ทุกคนเลยนะ
คนอื่นมันใช้ต้องเอาหลอดมาลูกมันจะเป่าด้วยกันไม่ได้มันเป็นไวรัสนะ เฮ้ยขอเป่าบ้างดิ
เอาเน็ตเป่าเอาไว้ให้พี่บุญเส้นอันที่ไม่ใช่อันนี้ ออก ว้าย
อะไร อย่างนี้จะได้เล่นเหรออ่ะให้ออมเล็ตเป่าให้อันหนึ่งดีๆมาให้ออมเล็ตเป่าให้ดีเป่าด้วยกันไม่ได้ต้นน้ำมันเป็นที่ปากลูก
หนูไม่ได้เป่าแค่เอาฟอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอ็มเป่าให้เดี๋ยวให้ให้ให้ออมเล็ตเป่าให้นะ
เชิญ
เป่าค่อยๆเป่านะลูกป๊าป๊าไม่แกล้งแล้วรอบนี้แล้วจะได้เล่นกับเพื่อนนะเอาใหญ่ๆเลยนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พอพอพอดึงออกดึงออกดึงหลอดออก อ่ะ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 
อาโอ
อ่ะ
สวัสดีครับ
โยนนี้ลองโยนดิโยนขึ้นสูงเอ้ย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  เอ้ยโอ้โห มันรั่วมันรั่ว เออเป่าแล้วเป่าแล้วมันรั่ว อ่ะให้เฌอเบ็ทจับหน่อยให้เฌอเบ็ทจับหน่อย
เอ้ยอย่าทำอย่าบีบ
เฌอเบ็ทจับหน่อย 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 เห็นไหม เป่าเป่าเลยดูเพื่อนเล่นเอาลูกมันมันใช้ด้วยกันไม่ได้พวกเนี้ยมันเป่าด้วยกันนะ
แล้วขอเล่นฟองหน่อยยังไม่ได้ฟองเลย พ่อเอ็มหนูยังไม่ได้ฟองเลย
อ้าวโดนน้องแย่งแล้วครับโดนน้องแย่งแล้วครับโดนน้องแย่งครับเพื่อนเพื่อนก็จะแย่งครับมีแต่คนจะแย่งครับตอนนี้ อ้าวออมเล็ตหนีไปแล้วครับ อ้าวหนีไปไหนออมเล็ต
ต่างจังหวัดได้เหรอ
อ้าวใหญ่มากแล้วครับ
ขนาดเมื่อวาน
โอ้ใหญ่มากแล้วครับ
เมื่อวานยังจับเคอร์ฟิวในกรุงเทพ
ให้ต้นอาบน้ำออมเล็ต
โอเคนะครับแกล้งเด็กเสร็จแล้วไปแล้วบ๊ายบาย